ถัดมานะครับจะเป็นการโยนเหรียญห้าบาทหนึ่งอันสามครั้ง นักเรียนโยนสามเหรียญหนึ่งครั้งกับเอ่อ หนึ่งเหรียญสามครั้งเหมือนกันไหมเหมือนกันหาอะไรก่อน หา sample space ก่อนนะครับอ่า sample space คือ ครูเขียนเลยนะครับเขียนซ้ำอีกครั้งหนึ่งมีอะไรบ้างนะ มีหัวสี่ใช่ไหมหัวสี่นะครับ ก้อยสี่ อ่าหัวสอง ก้อยสอง หัวสอง ก้อยสอง สุดท้ายก็คือหัวกับก้อยเนี่ยสลับกันนะครับ อ่ะได้เป็นแบบนี้นะครับมาดูสิ่งที่โจทย์ต้องการถามหากันนะครับข้อ สามจุดหนึ่ง นะครับครูให้เป็น อี หนึ่ง นะ อี หนึ่ง คืออะไร โจทย์ต้องการอะไรเนี่ยออกก้อยหนึ่งครั้ง นะครับออกก้อยแค่ครั้งเดียวนะ มีอะไรบ้างหัวหัวก้อยเห็นไหมออกก้อยครั้งเดียวนะครับ หัวหัว ก้อยมีอะไรอีกหัวก้อยหัวนะครับ หัวก้อยหัว แล้วก็ก้อยหัวหัวนะครับ ก้อยหัวหัวเห็นไหมถ้านักเรียนเขียน sample space ออกมาเนี่ยนักเรียนดูง่ายเลยถูกไหมแต่ถ้าไม่เขียนนะ ครูว่ามันดูยากอะ่ะเออและมันจะต้องมีบางกรณีที่มันจะต้องหายไปนะครับก็คือเราหาได้ไม่ครบนั่นเองนะครับฉะนั้น เอ็น อี หนึ่ง คือเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับสามนะครับเท่ากับสามเน้นย้ำอีกทีหนึ่งกรุณาเขียน sample space ก่อนนะครับเพื่อที่ให้เราสามารถเทียบ event ได้อย่างง่ายๆนะครับถัดมา สามจุดสอง ออกหัวน้อยกว่าออกก้อยนะครับครูให้เป็น อี สอง นะ ออกหัวน้อยกว่าออกก้อย นะครับ อ่ะมีอะไรบ้าง หัวก้อยก้อยใช่ไหมนี่ หัวก้อยก้อย ก้อยสองหัวหนึ่ง นะครับ มีอะไรอีกเนี่ย ก้อยหัวก้อยตรงนี้นะครับ มีอีกไหม ก้อยก้อยหัวนะครับ แล้วก็ก้อยก้อยก้อย อ่าโอเคนะครับอันนี้ก็คืออะไรนักเรียนออกหัวน้อยกว่าออกก้อยนะครับ อ่า เอ็น อี สอง เท่ากับหนึ่ง สอง สาม สี่เท่ากับสี่ นะครับ สามจุดสาม ออกก้อยมากกว่าสองครั้งนะครับออกก้อยมากกว่าสองครั้งสองครั้งเอาไหม เออนักเรียนอันนี้น่าสนใจออกก้อยมากกว่าสองครั้งสองครั้งเอาไหม ไม่เอาเอากี่ครั้งนักเรียน เอาสามครั้งนะครับ อี สาม ก็ต้องเป็นอะไรนะ อี สาม ก็ต้องเป็น ก้อย ก้อยก้อยใช่ไหม จำนวนอีเวนต์นะครับก็เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับหนึ่ง นะครับเท่ากับหนึ่ง ถัดมาข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่นี่น่าสนใจนะครับ ให้เป็น อี สี่ นะ อี สี่ คืออะไรมาดูเขาบอกว่าออกหัวและออกก้อยจำนวนครั้งเท่ากัน นะครับนักเรียนดูซิมีโอกาสมาที่มันจะมีจำนวนครั้งเท่ากัน ไม่มีเลยถูกปะ เออไม่มีเลยที่มีโอกาสจะมีจำนวนครั้งที่มันเท่ากันฉะนั้นอันนี้ อี สี่ คือไม่มีถูกไหม ไม่มีนะครับ เอ็น อี สี่ ก็คืออะไรนักเรียน ก็คือศูนย์นะครับก็คือศูนย์ไม่มีเลยสักครั้งนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นพื้นฐานนะครับในการหาอีเวนต์นะครับหรือว่าเหตุการณ์นะครับลองฝึกเขียนบ่อยๆนะครับลองฝึกเขียนบ่อยๆจริงๆตรงนี้ถือว่ายังไม่ยากยังไม่ซับซ้อนขอเพียงแค่ได้ลองฝึกเขียนสักครั้งสองครั้งก็คิดว่าไม่น่าจะพลาดนะครับน่าจะทำได้